ใกล้มากๆเลย นี่ค่ะ ไม่เห็นนะ ไกลเนาะ โอ้โห โตสึโกะนี่เห็นชัดเนาะเห็นชัดกว่าโมโตสึโกะ ทะเลสาบโมโตสึโกะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอันจังก็พาเพื่อนๆนะคะ มาชมความงามของฟูจิซังที่ทะเลสาบทั้ง 5 ค่ะ ทะเลสาบทั้ง 5 ที่อยู่รอบๆกับภูเขาไฟฟูจินะคะเพื่อนๆทะเลสาบทั้ง 5 เนี่ยนะคะ เกิดจากภูเขาไฟฟูจิที่เขาปะทุนะคะ แล้วก็ ทำให้ มีทะเลสาบนะคะ แอ่งน้ำนะคะเกิดขึ้นนะคะเพื่อนทะเลสาบทั้ง 5 เนี่ยก็อยู่ในเขตจังหวัดยามานาชินะคะ ที่ใกล้บ้านอันจานที่สุดเนี่ย ที่ใกล้ฟูจิโนมิยะที่สุดก็คือ ทะเลสาบโมโตสึโกะนะคะเพื่อน ทะเลสาบแรกที่อันจานจะพาไปก็คือโมโตสึโกะนะคะเนาะ เดี๋ยวไปดู ทะเลสาบแรกกันค่ะ โมโตสึโกะนะคะ ว้าวฟูจิซังขาวแล้วนะคะ すごい真っ白だ。โอ้ยนี่ค่ะเพื่อนๆสวยมาก ขาวมากเลย หวังว่าจะขาวอย่างนี้ไปตลอดนะคะ แต่รู้สึกว่าฝนจะทิ้งช่วงอีกแล้วเนาะ มีโยชิกาโยชิ はい。うわー、すごいすごい。うん、白になった。ทะเลสาบโมโตสึโกะค่ะ พี่แครอท พี่แครอท แอบปีนรั้วลงไปนะ เดี๋ยวพี่แครอทค่ะพี่แครอทนะคะ เป็นวันนี้อาสาพาขับรถมานะคะ ให้อาจารย์ถ่ายคลิปเนาะ
คาดว่าเพื่อนๆ น่าจะคุ้นเคยกับวิวตรงนี้กันดีอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นวิวทะเลสาบกับฟูจิซังที่ไปปรากฏอยู่บนแบงค์ 1,000 เยนค่ะ
ちょっとあれがあるね。โชจิโก ถึงโชจิโกะแล้วนะคะ เราก็มาถึงโชจิโกะแล้วนะคะเพื่อนๆ โชจิโกะ โชจิโกะนี้เห็นชัดเนาะ เห็นชัดกว่าโมโตสุโกะ นี่นะคะ ทะเลสาบโชจิโกะค่ะ โชจิโกะนะคะเพื่อนทะเลสาบโชจิโกะนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ต่อนะคะ ที่ไซโกะนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไซโกะกันต่อค่ะ วนนะคะ ให้ครบทะเลสาบทั้ง 5 นะคะ ทะเลสาบอันที่ 3 นะคะ ไซโกะ ไซโกะ Lake นะคะเพื่อน โอ้ย หนาวมากเลย โอ้ เพื่อนๆมันก็หนาวอยู่นะ คือเป็นน้ำแข็งเลยค่ะเพื่อนๆน้ำที่ไหลมานะคะ นู้นอะ เป็นน้ำแข็งเลยอะ 降りない。寒い。หิมะยังบางอยู่เลยอะ จากไซโกะนะคะก็ มาที่ยาคาวากุจิโกะนะคะ แป๊บเดียวถึง คือมันเชื่อมต่อกันนะ มีถนนเชื่อมต่อกันนะคะเพื่อน เรามาถึงยามานะไม่ใช่สิ คาวากุจิโกะ เรียกผิดเรียกถูก มาถึงคาวากุจิโกะแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ก็4 โมงแล้วนะ ออกจากบ้านบ่าย 2กว่าๆนะคะ ยังไม่ถึงเลคสุดท้ายเลยนะまあ戻ってこうよして。
戻るの？
うん、ぐるーっと回って。นี่ค่ะ ที่เนี่ยสวยสุดนะ อาจังว่า มันก็สวยคนละแบบนะคะ แต่ว่าตรงนี้เขาจะแบบ มีความ สมบูรณ์แบบที่สุดอะ ในบรรดาทะเลสาบทั้งหลายอะเนาะ คาวากุจิโกะ ย้อนแสงเลย อลังการมากเลย ที่คาวากุจิโกะนะ หิมะบางมากเลย คิดว่าฝั่งนี้หิมะจะหนากว่าทางฟูจิโนมิยะนะคะ แต่ก็ ไม่ต่างกันเลยค่ะ อีกอาทิตย์หนึ่งก็ฝนคงไม่ตกแล้วนะ ก็คงจะล้นอีกแล้วนะเพื่อนๆなんかその光ね、反射してすごい綺麗になったね。
このないのね上と下แห่งนะคะ อันนี้กำลังจะไป แห่งที่ 5 นะคะ คืออันเนี้ยจะอยู่ห่างสุดยามานากาโกะเนาะ อันที่ใกล้บ้านอันจังที่สุดก็คือโมโตสึโกะนะคะ โมโตสึโกะแล้วก็ต่อด้วยโชจิโกะนะคะ พอโชจิโกะเสร็จเนี่ยก็จะไป Lake ไซโกะนะคะ พอไป Lake ไซโกะเสร็จก็มาคาวากุจิโกะ ตอนนี้อันจังกับพี่แครอทอยู่ที่คาวากุจิโกะนะคะเพื่อนๆ ต่อมาก็พอเสร็จจากคาวาจิโกะเนี่ยนี่กำลังจะไปยามานากาโกะค่ะ ก็4:30แล้วอะค่ะ ไม่รู้จะทันก่อนมืดหรือเปล่า อาจจะมืดก่อนถึง <laughs> ก็อาจจะได้ชมบรรยากาศยามานากาโกะบรรยากาศแบบ มืดๆนะคะ กลางคืนนะคะยามเย็น
ในที่สุดเราก็มาถึงยามานากาโกะแล้วนะคะเพื่อนๆ มาจนถึงมืดเลยค่ะ 4:50 แล้วนะคะ 4:50 เรามาถึงยามานากาโกะแหล่งทะเลสาบแห่งสุดท้ายนะคะ
เพื่อนๆในที่สุดนะคะ อันจังก็มาถึงแล้วนะคะยามานากาโกะค่ะ ลมแรงนะคะ หนาวมาก ถึงแล้ว4 โมง5 โมงพอดีอะ ถึงตอน5 โมงพอดีเลยค่ะ ดีนะเนี่ยที่ยังสว่างอยู่นะคะ ปกติถ้าเกิดช่วงพฤศจิกา5 โมงเย็นนี่คือมืดแล้วอะเนาะ มืดแล้วนะ แต่ตอนนี้คือพระอาทิตย์เริ่มกลางวันเริ่มนานขึ้นนะคะเพื่อนก็เลยยังเห็นอยู่นะคะ Lake ยามานากาโกะค่ะ หนาวมือสั่นเลย สมุย เนี่ย ให้ดู นะคะ ซูมให้เพื่อนๆดูค่ะ โอ้ย หนาวหนาว พระอาทิตย์ตกแล้วนะคะ รอบๆนะคะ อาจารย์ก็อยู่ที่นี่มาประมาณ 10 นาที 10 นาทีเองนะคะแต่หนาวมากมือ นะคะ มือเย็นไปหมดแล้วค่ะ ก็ได้เวลากลับแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็ mission complete นะคะเพื่อนๆ complete <laughs> mission complete คือ สามารถมาได้ทั้ง 5 ทะเลสาบนะคะ ในเวลาแค่
3 ชั่วโมงมั้ง4 ชั่วโมงเนาะตั้งแต่บ่าย 2อะนะคะ ออกจากบ้านบ่าย 2นะคะ แต่ก็คือไม่ได้แบบว่าอยู่นานนะคะเพื่อนๆก็คือแค่ มาวนนะคะ วนแล้วก็ดูทะเลสาบต่างๆ ถ่ายรูปนะคะ เก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ก่อนที่จะถึงปีใหม่นะ โอเค วันนี้ก็ อาจารย์ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายไปด้วยวิว ทะเลสาบแห่งสุดท้ายนะคะยามานากาโกะนะคะ สวัสดีค่ะ